ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
หลังจากเปิดตัวรักครั้งใหม่กับแฟนสาวนอกวงการนามว่าน้องเจี๊ยบ โลกทั้งใบของหนุ่มเน็ค นฤพลก็ดูจะสดใส เพราะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันแบบต่อเนื่อง ถึงขนาดยกให้เป็นหนุ่มคลั่งรักกันเลยทีเดียว
ผมอ่ะเป็นคนเต็มที่กับความรักทุกๆครั้งที่มีความรักนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันเป็นการให้เกียรติผู้หญิงนะครับมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยความที่น้องอ่ะไม่ได้เป็นคนในวงการนะครับผมคือถ้าจะมาแบบ ลับๆล่อๆแบบเวลาไปนู่นมานี่ก็ต้องแบบ ทำเหมือนเพื่อนเราทำเหมือนแบบเป็นแฟนเพื่อนหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยผมมองว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติเขานะครับผมถ้าเราพอมีแสงบ้างถ้าเราพอมีคนรู้จักบ้างเราก็อยากให้น้องได้แบบว่ามีคนรู้จักเหมือนกันเราอยากคือผมเป็นคนชอบอวดแฟนนะครับใช่ครับแล้วแฟนผมก็สวยซะด้วยนี่เป็นไงล่ะผมก็เลยแบบว่าอยากมีความรู้สึกว่าก็ให้เกียรติเขาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือถ้าสมมุติว่ามีคนรู้จักน้องมากขึ้นเฮ้ยบางครั้งบางทีน้องยังเรียนอยู่แล้วครอบครัวน้องก็ยังไม่ ได้สบายก็ยังลำบากอยู่อะไรประมาณนี้ครับผมก็อยากให้แบบว่าน้องได้มีรายได้สมมุติว่ามีคนติดต่อมารีวิวมีคนติดต่อมานู่นนี่นั่นนะครับผมก็ว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น้องจะสามารถหาเงินได้ผมก็เลยอยากให้คนรู้จักน้องมากขึ้นนะครับผมก็เลยได้เปิดตัวผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและความรักเป็นสิ่งสวยงาม
แล้วไปเจอกันยังไงฮะเน็ก
นะครับ ผมไปเจออยู่ที่ นครพนมครับผมไปเจออยู่ที่นครพนมตอนนั้นผมไปเตะบอลกับพวกผู้หลักผู้ใหญ่ทางนครพนมตอนดึกมันจะมีคอนเสิร์ตนะครับน้องก็ได้มาร้องเพลงผมก็ได้เจอกันตั้งแต่งานนั้นใช่ครับก็
ปิ๊งเลย
คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆผมจำไม่ได้ว่าผมขอเป็นแฟนวันไหนนะครับผมเพราะว่าเราคุยกันมาเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกดีกันมาเรื่อยๆนะครับผมแต่น้องก็ถามแหละนะครับผมซึ่งน้องก็ถามว่าแบบ เมื่อไหร่จะขอหนูเป็นแฟนเนี่ยอ๋อเหรอมันต้องขอใช่ไหม <laughs> มันต้องขอใช่ไหมเดี๋ยวงั้นขอวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนั้นมันก็มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ขอ ตอนนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยยังไม่รู้ว่าผมขอเป็นแฟนหรือยังจริงๆแล้วนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่า ถ้าให้ขอเป็นแฟนก็ขอเป็นแฟนผ่านวิดีโอนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมว่าออกอากาศวันไหนถือว่าเราเป็นแฟนกันวันนั้นผมจะได้กลับมาดูได้เวลาเขาถามว่าเนี่ยครบรอบวันขอเป็นแฟนนะผมจะได้กลับมาดูว่าอ๋อเนี่ยข่าวลูกทุ่งลงไว้เนี่ยวันนี้ขอเป็นแฟนวันนี้แล้วกันนะครับผม <laughs> ชื่อน้องเจี๊ยบครับผมใช่ครับ
เป็นสาวนครพนม
สาวนครพนมครับเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนจริงใจแล้วก็เป็นคนเต็มที่กับ กับเรามากๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเขาเป็นคนรักครอบครัว แล้วผมเป็นคนแพ้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมเห็นเขาแบบรักครอบครัวเหมือนผมก็รักเหมือนกันนะครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันแบบมันตรงกันในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เลยรู้สึกว่าเออนี่แหละคือคนที่เราอยากคบอยากคุยด้วยอยากใช้ชีวิตด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
เอาเป็นว่าคนโสดตายเรียบน่ารักไม่ไหวขอให้รักกันไปนานๆนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย